วันนี้นกสวยนะนกอะไรคะ
โบแอนโก
เหรอ เราไปดูสิงโตฝั่งโน้นปะ อันนี้นกเงือกเราก็ไม่ทันดูเนาะ ไปเราไปดูฝั่งนี้ก็อ้ายฉันตกใจ <laughs> แต่ร้องทีไรฉันตกใจทุกทีเลยเนี่ย
นี่กินกาแฟเขาบ่นี่
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ก็น่าจะใช่แต่เขายังไม่เปิดมั้ง
เออ เขาจะทำไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ทำสวนสัตว์ใหญ่ขึ้น
เออ
ช้างทองฟาร์มพี่น้องขาเด้อกับสาลิติมือนี่ ป๊าดมางามแท้พุ่นนะ หม่องท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งเนาะ
เมืองมุกดาหารนะบอกเขา
ฮะ
เป็นผู้ใดอยากขี่ช้างก็จะขี่นี่
ใส่อ่ะ
นี่ไง
อันนั้นคืออย่างหลิง สิงโตเหรอ
เสือ
เสือเหรอ
ใช่
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงอะไรสิงโตเหรอ
อุ้ยตัวใหญ่แท้
นี่ไงสิงโต
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย
สิงโตนี่
อุ้ยน้องตัวใหญ่ตัวผู้ด้วยนะ อุ้ยถ่ายรูปหน่อย อู้ตัวใหญ่อ่ะ
เอาใจอันนี้ตัวเนี้ยก็ใส่กับลูกค้าเขาผสมพันธุ์กันแล้วเหรอ แยกแล้ว
อ้าย
เอาต่อไปก็เราส่งหมดครับตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับ อันนี้ตัวผู้นั่นตัวผู้นั่นตัวเมียนะครับคู่หนึ่งนะ
อ๋อตัวนี้ไม่มีคู่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มากอ๋อ นี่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 
โอ้มันอากาศต้องฉีดน้ำประจำเนาะ
หันหน้ามาหน่อยอย่าเข็น
แต่ตัวใหญ่เนาะสิเฉพาะมันคูบคุ้ยคูบง่วยอยู่เนาะ
อุ้ยมาเบิ่งทั้งพี่
ก็
อุ้ยตัวใหญ่มากตัวผู้ยิ่งตัวใหญ่เห็นไหมนั่นยายยืนอยู่ตรงนี้หน่อย
เฉพาะอัน
อยู่กับสิงโตเนาะระหว่างสิงโตกับเจ๊แผนคนไหนน่ากลัวกว่ากันล่ะทีเนี้ย <laughs> ใครน่ากลัวกว่ากันล่ะเจ๊แผนกับสิงโตนี่ เท่ากันหรือเปล่า มาค่ะพี่น้องค่ะกับสาลิตีพาเลาะกับสาวแผนนะคะสาลิตีพาเลาะในช่อง YouTube Channel นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ กดติดตามนำ กดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ นะคะ เฮามาอยู่มุกดาหารกันค่ะวันนี้เนาะ
เฉพาะมันคุบอันควายอยู่เนาะ จะว่าบ่
หุ่นแค่ผิดกระหลายเด้อ
มันบักใหญ่หนึ่ง เล็บมันก็บักใหญ่
อุ้ย อยากเห็น นี่ไง เห็นใกล้ๆ แล้ว หันหน้ามาแล้วนี่ อ้าว อ้าปากแล้ว โอ้ย
ปากบักใหญ่เลย
เออ เขาไม่ได้เหยียบดินเด้อค่ะ เขาขึ้นข้างบนเลย
เออ เอาโต๊ะมัน เอาไป อันนี้ เนี่ยมันบ่ย่านมันกระโดดออก
บ่ มันกระโดดถึงอยู่เหรอ
ฮะ เขาเจ้าบ่ย่านมันกระโดดขึ้น
อื้อหือ มาดูตัวนี้สิ นี่เสือหรือเปล่า เออ
นี่เสือเหรอ
เออ อันนี้เสือหรือเปล่า เฮ้ย ว้าย
เชิญเลยค่ะ ป้อนอาหารได้นะคะ ป้อนอาหารถ่ายรูปได้ค่ะ
ย่า เอาเสือบ่นี่ เขาเอิ้นเสือ
สิงโตค่ะ
เอาตัวลูกมันเหรอ
แม่นค่ะ